สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาติดตามสถานการณ์ปาล์มน้ำมันกันต่อนะคะ โดยผู้สื่อข่าวนะคะได้ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์รับซื้อปาล์มน้ำมันของโรงงานสกัดในพื้นที่จังหวัดตรังทั้งสี่แห่งค่ะ ในพื้นที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง พบว่านะคะโรงงานสกัดต่างเร่งเดินเครื่องจักรทำงานสกัดน้ำมันอย่างเต็มที่ แต่ยังมีรถบรรทุกทั้งบรรทุกพ่วง และรถบรรทุกสิบล้อ หกล้อจากลานเทต่างๆ ไปจอดเข้าคิวรอขายในหน้าและโรงงานต่างๆจำนวนมากค่ะ ทำคนรับจ้างขับรถรับค่าจ้างรายเที่ยวก็ลำบากไม่มีเงินเหลือไปให้ครอบครัวค่ะ ทำเดือดร้อนหนักเช่นเดียวกัน โดยที่บริษัทพิทักษ์ปาล์มออยล์นะคะ จำกัดตำบลกะลาเสอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง พบว่าตลอดเส้นทางเข้าโรงงานนะคะ พบมีรถบรรทุกปาล์มน้ำมันไปจอดเข้าคิวรอขายอยู่บนถนนหน้าโรงงานประมาณ สี่สิบ พ่วงค่ะ น้ำหนักรวมกว่า หนึ่งพัน ตัน โดยจอดเป็นแถวยาวเหยียดขณะที่คนงานขับรถต้องลงไปนั่งหลบแดด อาศัยร่มเงาอยู่ในสวนยางพาราค่ะ จากการสอบถามทราบว่าคนขับรถทั้งหมดบรรทุกปาล์มน้ำมันนะคะ มาจากลานเทต่างๆ ทั้งในจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา และนครศรีธรรมราชค่ะ ที่ขนบรรทุกปาล์มน้ำมันมาขายให้กับบริษัท แต่หลายรายมาจอดรอคิวขายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ หรือมารอนานแล้ว สี่ คืน ห้า วัน แต่ยังไม่ได้เทขายทำให้ต้องรอนาน ทุกคนเดือดร้อนอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากคนงานทั้งหมดรับจ้างบรรทุกปาล์มมาขายได้ค่าจ้างต่อเที่ยวครั้งละ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ขึ้นอยู่กับระยะทางใกล้ไกลระหว่างลานเทกับโรงงานสกัด แต่ทุกคนมาจอดรอน้อยสุด สอง คืน มากสุด ห้า วันแล้วยังไม่ได้เทเลยค่ะ ต่างไม่เหลือเงินจะเอาไปให้ครอบครัวได้ใช้จ่าย เพราะเมื่อเดินทางนำปาล์มมาขายกลับไม่ได้ขายในทันทีต้องจอดรอนาน ทำให้เงินค่าจ้างที่ได้ก็ไม่เพียงพอใช้จ่ายสำหรับตัวเอง ขนาดมาติดคิวลำบากมาก โดยสถานการณ์ติดคิวลักษณะนี้นะคะ เป็นมานานร่วม สอง เดือนแล้ว ตั้งแต่ก่อนเทศกาลสงกรานต์ค่ะ แต่มาติดหนักในระยะ สองถึงสาม สัปดาห์นี้ค่ะ แต่หากสามารถมาถึงได้ขายตามปกติไม่ต้องติดคิว ทุกคนก็สามารถทำรายได้จากค่าเที่ยวบรรทุกได้ทุกวันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางโรงงานมีการเลี้ยงข้าวเที่ยงหนึ่งมื้อ ทำให้ช่วยบรรเทาปัญหาเดือดร้อนได้บ้าง
มากันเมื่อไหร่อะคะ
แต่ทุกคนไม่มีเงินเหลือไปให้ครอบครัวค่ะ ขณะที่คนขับรถบอกกับ
ห้าวัน
เรานะคะว่าน้ำหนักปาล์มของนายจ้างก็หาย ตกต่อคืนประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม รวมจอดคิวรอนาน ห้า วัน น้ำหนักปาล์มหายไปประมาณ สอง ตันค่ะ เจ้าของลานเทก็ขาดทุนเดือดร้อนเช่นเดียวกัน ส่วนราคารับซื้อปาล์มน้ำมันหน้าโรงงานวันนี้ราคากิโลกรัมละ สี่ บาทถึง สี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนเกษตรกรขายได้ในราคากิโลกรัมละ สามบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วก็ สามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ และก็ล่าสุดนะคะ ทราบข่าวมาว่าในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ทางเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันเตรียมนัดชุมนุมที่หน้าศาลากลางจังหวัดตรังในเวลา สิบหก นาฬิกาเพื่อยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตรังต่อไปค่ะ Trangstory Thailand รายงาน.